4 1 ครับ
ลงมาสา กลับบ้านก็กลับออกไปให้ถือทางเก่านี่ละลูกเฮ็ดให้หมู่เจ้ามีน้ำจิตน้ำใจได้คือบอกวางสิได้ลูก ของให้ได้หุ่งเฮียงเลียงเหลี่ยม ยังหลายอย่างหลายแนว
4มาแล้วนะครับ 4
เชิญ รีบมาเด้ ผู้ขามาเมื่อนี้ก็คือได้นำเข้ามาบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงผลลาหมากหลากไม้หลายอย่างหลายแนวเด้อ พร้อมเทิงหมากสีคำยาสีกอกพร้อมเทิง ดอกไม้ธูปเทียนผลละหมากหลากไม้ลูกเต่าเหล่าหลานได้จัดได้แต่งเขามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างอีพอ ที่นี่งวดนี้ผู้ขาเอง อาจจะได้ขอนำหลายๆเด้ ขอให้เปิดทาง ให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง ครับถ้าหากว่ามันมีสิ่งใดที่อยู่ในสถานที่มองนี่สิ่งลงมาจากหัวอย่างเขามาไม่จะธนุสิทธิ์ของท่านคุณครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี้จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน ให้นำเข้ามาสู่ในดวงจิตดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ถ้าบวัตสิอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ถ้าบว่าที่อยู่ถือบว่าสิเป็นพร้อมเท่งเสียผ้านี่ละมาพัดมาเปลี่ยนให้ปูเด้อ มือนี้ก็ได้นำมาให้ละเด้มาหอดมาถึงแล้วก็ให้ได้มารับหูรับทราบ ว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองได้รับปากไว้มันหลงมันลืมตัวนี้ผู้ขาเองก็ขอโทษขออภัยขอโทษที่ให้แก่ผู้ขา แต่หากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไป หรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ผู้ขาเอง ขอโทษขออภัยแต่เพียงไปเบิ่งไปแนมได้สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีอยู่ในบ้านในเฮือนก็นำไปปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานทำมาหากินก็ให้เจริญเจริญถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเอง ได้เฮ็ด ด้วยความบริสุทธิ์ใจ หรือว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองเฮ็ดมาทุกสิ่งทุกอย่างบ่เคยได้ผู้ขาเองก็บ่เคยได้หาเขาพกเขาหอได้ปัว บ่เคยได้ว่าสิไปหาเรียกร้องเรียไล่ในญาติพี่น้องแม้แต่อย่างใด ผู้ขาเองก็ถือว่าผู้ขาเฮ็ดได้ความดีด้วยความดีอย่างเต็ม 100% แล้วเด้อปัว ทีนี้ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเฮ็ดไปมันถูกมันต้องก็ขอให้บุญญาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่มองนี่จงได้รับหูรับทราบเด้อบัดนี้ขออัญเชิญ กินเลย ยังไม่คุย ไม่กล้าคุย ไปแล้วเด้อปู่ ถ้าไปส่งขอนิมนต์ให้สังกทิบดีจงขอนิมนต์ท่าน ให้นำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจเราด้วยสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิง บุญญาบารมีของปู่ก็ดี ที่นี้ผู้ข้าเองก็ได้ฟักได้ฟืนขึ้นมาเนี่ยเล็กๆน้อยๆนี่พอ จังได้มาฮอดมาถึง เพราะว่าลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็ได้มา เป็นห่วง บ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีได้โทรมา ถามข่าวถามข่าวเด้อปู่ ที่นี่ผู้ข้าจังได้ เจ็บปวดปานใดจังได้บืนมาฮอดมาถึง เพราะว่าความเป็นห่วงลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ทุกแห่งหนตำบลใดก็ดี ได้โทรมา ว่าอยากหูข่าวหูข่าว รอ ทั้งโชคทั้งชัยจากปู่ ที่นี่ผู้ข้าเองก็จังฝืนความ ลูกเต้าเหล่าหลาน ได้โทรมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่บ่ล้นทนบ่ได้เด้ปู่มื้อนี้เชิงสิบ่สบายปานใดก็บืนมาฮอดมาถึง ที่มามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งได้แนวใดอยากมา ขอเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง ว่างวดที่ผ่านไป ก็บ่เป็นหยังปู่ ที่มันก็บ่มีหม่องใดดอกเนาะพอสิไปถึง9งวด20งวดได้ตลอดไป ที่นี่ผู้ใดก็บ่ได้เสียอกเสียใจดอกพอหรือว่าได้หลุดได้ล่นไปก็บ่เป็นหยัง งวดนี้มีสิ่งใดที่มันดีๆก็ให้มาเว้ามาคุยได้มาเว้ามาจากันกับผู้ข้าขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่งอีพอ งวดที่ผ่านไปเนาะปกติมันก็คือสิบ่ได้ห่างแห้งปานนี้ได้พอ ที่นี่ผู้ข้าเองก็ยังของอกของใจว่าอยากเว้าอยากถามเบิ่ง ว่ามันมีสิ่งใดบ่ที่บ่ดับบ่ดีมันได้เกิดขึ้นอยู่ใน หิ้งในหอหรือว่าเกิดขึ้นอยู่ในสถานที่หม่องนี้ มันบ่เป็นหยังพอ ที่นี่มาฮอดมื้อนี้ผู้ข้าเองก็สิได้ขอนำหลายๆเบิ่ง ขอได้พอขอนำหลายๆให้ซอยเหลือผู้ข้า ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงผู้ข้าเองก็คือบ่ได้ปิดได้บังบ่ได้หวงได้ห้ามญาติพี่น้องแม้แต่อย่างใดเด้ อยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีให้เสมอภาพกันไปพอ มามื้อนี้ผู้ข้าเองก็คือจะเข้าอกเข้าใจ ถ้าอยากเบิ่ง ก็บ่เป็นหยังมันคือมันได้ผ่านไปเนาะงวดวังหนึ่ง ก็บ่ได้ฟ้อนได้ลำก็บ่เป็นหยังงวดนี้ขอให้มันเป็นจริง เบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพอ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา3ตัวบน2ตัวล่างขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง อย่าเสือท่านเว้าปานนั้นเถาะปู่ ผู้ข้าเองก็คือบ่อยากให้การเว้าการจาตัวนี้มันหลุดออกมาได้ปู่ บ่เป็นหยัง มีหยังที่ดีๆดีๆก็เอาไว้ในอกในใจ ผู้ข้าขอร้องหลายๆว่าสิให้เพิ่นติดกันไปอีกจักงวดกับตัวนี้ผู้ข้าเองขอร้องไว้สักก่อนปู่ ขอนำได้หลายเด้ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา คือเฮาเฮ็ดไปด้วยความดีปู่ ผู้ข้าเองก็อยู่ ตามเรื่องตามราวตามภาษาของผู้ข้าเด้ถ้าหากว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดียัง สิมาคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานบ่ว่าจะอยู่ในแห่งหนตำบลใดก็ดีให้เพิ่นได้กินได้อยากก็ขอให้นำมาซอยเลียผู้ข้า ผู้ข้าเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าตำตาคนเฮ็ดหยังลงไปก็ให้มีชื่อมีเสียงได้พอ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ข้าวก็ดี ขอให้มันเป็นจริง โอเคนะ ใจโนบันสัมมาสัมพุทโธ ขอให้เบิ่งให้มันกะคักอีพอ ขอให้มาบันดลบันดาลขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง ขอแก้มือให้ผู้ข้าให้ลูกเต้าเล่าหลาน งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้เสียเงินเสียทองกันไป ก็มากมายพอสมควรอีพอแต่ลูกเต้าเล่าหลานก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองแนวใด ก็ยังภูมิอกภูมิใจ ให้ความเมตตาสงสาร กับปู่หรือว่าจารย์แมว ที่นี่ผู้ข้าเองก็ได้พักได้ฟื้นขึ้นมาจังได้ เพิ่นบอกว่างวดนี้เด้อ เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเพิ่นสิได้เบิ่งฟ้อนเบิ่งลำอีกเด้ ที่นี่เพิ่นบอกว่าอยากฟังเสียงดังๆแหน่จักหน่อยเด้อ
ครับให้มันเป็นจริง มันบ่ถือสิเอาเงินได้เดี๋ยวนี้
เอามาให้เพิ่นแหน่จัก 100 นัดเด้อ
มันต่าง เนาะ
โอ้ลอยนัด
อยากฟังอยากเบิ่งบังกะโพกว่า
ได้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 
แต่ก่อนมันก็เคยเอามาให้กูเบิ่งกูฟังนี่ งวดเดียวแค่นั้นเอง ผ่านๆมาก็บ่มีมาฮอดมาถึงบ่ได้ฟัง
เดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอก
เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ ห้อยขึ้นไปสูงๆพุ่นปลายไม้แล้วก็จุดให้เราฟังแหน่
ครับ
อย่ามันนะวะ
ให้ว่านายก
ครับได้เลยครับได้เลย
ให้ได้ซื้อให้ได้มันออก
ให้แต่ถือ
แม่นแม่น ลูกหลานเนี่ยแต่ทุกข์แต่ยาก ถือเจ้าเนี่ยโอ้ยบ่ว่าจะใดบางหนึงนี่ว่าจะใด100 นัด
มันบ่ได้ถูกดอกลูก มันบ่แม่นมันถูกเด้ เขาว่ามันบ่มี
เขาล้านเขาหน้าปูเสมอนี่
เท่าไหร่ 2,000 3,000
เขาล้านเขาเจ้าไงมีหรอปู
พอซื้อ3,000เติมมันแพงเกือบพันกว่าเลย ซื้อ
ถึงเขาสิเว้าสิว่าจังใดก็ เรื่องของเขาเด้อพ่อ เรื่องของเขา ถ้าหากว่า พ่อมีสิ่งใดที่มันดีๆซอยลูกซอยหลานก็ให้บอกผู้ข้ามา กูสิเอาให้มันคักๆเบิ่งกันนะงวดนี้
โอ้ สาธุ
กูสิบ่ให้มันพลาดพองวดจากนี้ไป10งวดนี่ว่าซั่นเด้
สาธุ มันได้เขาได้ปู
บ่ต้องไปอายเขาดอก ตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเว้าสังง่ายๆบ่ว่าแต่ครูบาอาจารย์ นักร้องนักรำมันก็ย่อมพลาดกันทุกคน หาบางครั้งบางคราวก็ว่าเจียมกันมาดีๆ ถูกมัดเขาทีเดียวก็ลงก็มี ตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
เอาไปทางครับ
บ่เป็นหยังดอกลูกอย่าไปตกใจ ตัวนี้มันบ่มีพอคิดว่าบ่มีหม่องใดดอกเด้6งวด7งวดซ้อนผ่านมา ที่นี่พอเอง พอก็เลยบ่สิบอกก็บอกหมู่เจ้าบ่ทันดอกเที่ยหน้าเที่ยหลังการมึนเมาอย่าเอาขึ้นมาแตะมาต้องห้ามเอาขึ้นมา ถ้าผู้ใดเอาขึ้นมาได้เตะใส่ปากมันโลดเด้อ
ครับครับ
บ่ต้องไปสนอกสนใจ
ครับ
ก็เคยบอกไว้อยู่ ว่าอยู่นี่ปู่เพิ่นบ่แม่นว่าคนที่ไปแต่ไปต้องสิ่งที่บ่ดับบ่ดี บ่ว่าจะสิเป็นข้าวหมอกข้าวหมากคือกันบ่น่าเอาขึ้นมาเลยเอามาเฮ็ดหยัง
เขมรตัวมาเข้ามา เข้ามาเขมรเรามา
พ่อแม่มันที่พาเอาของมึนเมาไปบูชา พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เว้าแล้วมันเป็นตาสูนเนาะ
เขาละมาเขาย่าย
โอ้ มันเมาเนาะ
กับผมบอกว่าจะเอาขึ้นเอาขึ้นเป็นนั่นเถียงกันกับผมนี่
เราควรนึ่ง
เอ้ย แต่พาเหตุเกื้ออาจารย์ว่า
ขอนำหลายๆบางทีพอเบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันคักๆซะก่อน ที่นี่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาข่มเหงเจงลายบ่ได้มาลบมากวน อยากมาขอโชคขอชัย คือเว้ากันซะง่ายๆปู่ คือขอเลขขอเบอร์ ที่เว้ากันมานี่เนาะปู่เคยบอกว่าสิให้หมู่เจ้า19งวดเนาะ
ครับ
ที่นี่มันเหลือจักงวดแล้วหมู่เจ้าจำได้บ่
เจ็ดบวกอะไร แม่จะได้เก่า
เพิ่นบอกว่ายังตั้งโดนยังตั้งหลายเด้ ให้คอยเฮ็ดคอยเอาลูก จังน้อยออกพรรษมพรรษา บ่ว่าจะสิเป็นหน้าบุญหน้า
12งวด
กฐินก็ยังหลายเนาะ บ่เป็นหยังเด้อปีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซอยให้ได้กินได้อยากให้ได้แห่กันมาให้ได้คึกได้คืนแน่ โมโหเลยเด้ว่าซั่น เฮ็ดเล่นๆได้หลุดได้ล่นไปงวดเดียว ที่นี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังได๋กูเอาแท้ละเด้อ
ครับครับ
กูเอาแท้เด้ อย่าว่าพ่อโหดเด้อเพิ่นว่าซั่น
สี่มาแล้วนะครับ
สี่มาแล้วครับพี่น้องครับ
สี่นะครับ
ชัดเจนครับพี่น้องครับ
สี่หก
สี่หก สี่หก ชัดเจน
468
468บน
บนบนนะครับ468
ข้างบน
พิมพ์
468ข้างบน
468บนนะครับ
468ข้างบน
468นะครับคุณผู้ชม ไม่มั่นใจว่า
468 468
เบิ่งให้มันดีๆได้ลูก เบิ่งให้มันดีๆ พูดน่ะขึ้นไปให้มันตรงๆแล้วก็ลงมาหม่องเก่าเด้อลูกเด้อ เบิ่งให้มันดีๆอย่าสู่ตายไปโตนไปทางอื่นได้ลูก โตนไปทางอื่นบ่ได้กินได้อยากเด้
4
6
1
4 5
4 5
5
41ครับ
4
1ครับ ล่าง
41 ล่างบนด้วยนะครับ
468 ข้างบน
ปากกามาลงไว้ เอาสมุดมาไว้ ย่านลูกย่านเต้าบ่เข้าอกเข้าใจ
41
สิบ่ได้กินได้อยากเด้ลูกเอามาเอามา
4 4 6
461 468
468 กับ 41
468 ก็41
468
เร็วๆหน่อยท่านเร็ว
41 468 กับ 41
ใช่ครับ คุณวันนิพาเนาะ
เอาเลย
อรศรีนะครับเชียงใหม่ไม่ชัดว่าสั้นนะครับ ไม่ค่อยวันนะครับ
กระดาษขาวก็ได้
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้อย่างนี้อยู่
468นะครับท่านผู้ชมแล้วก็41เด้อ เขียนไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าจงขอนิมนต์ให้ผู้ข้าเองก็บ่ได้มาขออิหยังนำมากมายนี่พ่อ อยากมาขอสามโตบนสองโตล่างมังอีพ่อ เบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันคักๆซะก่อน ให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเด้อพ่อเด้อ ถ้าหากว่าบุญญาบารมี ของผู้ข้ายังมีอยู่ก็ให้ซอยเหลือผู้ข้าให้ได้กินได้อยากอีพ่อ เฮ็ดหยังลงไปก็ให้ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้เด้ ให้เพิ่นได้ไปกินไปทาน เบิ่งให้มันดีๆ
อุดมเนาะ ที่วันวิภานะครับท่านผู้ชม แนวทางนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ
ทีนี้ยังสองตัวล่างอีพอ เบิ่งให้มันคักๆซะก่อน ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต้าเหล่าหลาน ได้เฮ็ดได้หาไป ยังบ่ทันถือท่านควรหรือว่าสิ่งใดที่ผู้ใดมาแต่มาต้องไว้สิ่งใดที่มันบ่ดีบ่ดีผู้ข้าเองก็จะได้บอกลูกบอกหลานได้มาติมาเตียนได้เฮิงเฮียงเลียงเหลี่ยม ยังหลายอย่างหลายแนว ให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นได้อยู่ได้เศร้าบ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมถึงมองอยู่มองเศร้าก็แห่งตะผุตะพังเลยพอ เบิ่งให้มันดีๆ
468นะครับไปกลับเด้อนะครับท่านผู้ชม 4 บนล่าง 35
684 135
เบิ่งให้มันดีๆให้คิดพิจารณาเอาให้ดีเด้อลูกเด้อ
4684135
เพราะว่าสามตัวบนนี่เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นไปลูกขึ้นไปพูน แล้วก็ลงมาหม่องเก่าเด้ อย่าสุบิดเบี้ยนหนีเด้อลูกเด้อ อย่าสุบิดเบี้ยนหนี เพิ่นบอกว่าสองตัวล่าง ถ้า41บ่มาเฮ็ดจังไดก็35มา 100% ลูก เบิ่งเอาให้ดี ที่นี่คือ พอได้บอกได้เว้าออกไปกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลาน ที่นี่พ่อเองบ่ได้ว่าปล่อยเลขเดียวเลขได้ลูก ย่านลูกย่านเต้าย่านลูกย่านหลานเอาบ่ได้ไปบ่เป็นเด้อ จังได้เฮ็ดได้หาจังได้จัดได้แต่งขึ้นให้ได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อลูกเด้อ เบิ่งเอาให้ดี
สวัสดีครับทุกคนเนาะ แบตก็จะหมดแล้วครับเหลือ 15% นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาตัวเลขเนาะนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมดู แบตหมดเนาะ 15% 468 41แล้วก็ 35
ลงมาทางเก่าเด้อลูกเด้อ ขึ้นไปสูงๆแล้วก็ลงมาหม่องเก่า ลงมาสา กลับบ้านก็กลับออกไปให้ถือทางเก่านี่ละลูกจังจะได้กินได้อยากเด้อ
แบตหมดจริงๆเนาะไลฟ์สดมา ชั่วโมงครึ่ง แบต 70%
468 นะครับ
ถามว่า ปู่เองมันอกมันใจได้ส่ำใด อยู่นี่ก็เคยบอกมาตั้งแต่เริ่มแรกได้บ่เคยว่าสิพันทอง 100% 1000% เด้อ เฮ็ดให้หมู่เจ้ามีน้ำจิตน้ำใจได้คือบอกว่าจั่งซี้ได้ลูก
สองตัวครับ
เลย กันเมิดสู่หม่องสู่บอน อาทีนี้ผู้ข้าเองก็ได้ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้า
นะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัวเลขนะครับที่ เราได้นะครับกับอาจารย์แมวนะครับที่มาลงที่ภูขาวนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเหลืออีกแค่1วันนะครับวันนี้วันที่30เนาะนะครับก็พรุ่งนี้31นะครับก็เหลืออีกแค่1วันนะครับก็มีการเตรียมพร้อมกันอยู่นะครับกับตัวเลขของ3ตัวนะครับ3ตัวนะครับของอาจารย์แมว468นะครับกับ41แล้วก็53นะครับ35นะครับ35นะครับ นะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับกับเลข 468 41 35 นะครับโอเคครับขอบคุณมากกับการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับสวัสดีครับ